สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพี่ชายแตงโมโพสต์แบบนี้แต่เอ๊ะยังไงล่าสุดลบออกไปแล้วจากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาที่วันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมามีการแถลงสรุปสำนวนคดีไปแล้วแต่สังคมจับโป๊ะและเกิดข้อสงสัยต่างๆมากมายจากการแถลงครั้งนี้ซึ่งพี่ชายของแตงโมต่อยดายศเดชจบก่อนหน้านี้ได้เคลื่อนไหวตั้งคำถามคาใจหลังฟังแถลงล่าสุดพี่ชายแตงโมโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุข้อความสั้นๆว่าแถไปเรื่อยซึ่งชาวเน็ตก็โยงเกี่ยวกับคดีแตงโมแต่ในที่สุดโพสต์นี้ก็ถูกลบออกไปและไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้นอีกท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ